เป็นใบเอาไว้รูดบัตรเครดิต พอมึงต้มอีออน เป็นแบบน้อย ตีก็ใช่ใหญ่ใช่รถไฟใช่น้ำโคกโรแล้วอันนี้ก็เรียกว่าต้มนะ ไม่ตัน โอ้ยนี่ก็แล้ว อันจะมันแรงให้จัดว่าวัยรุ่นนาวีต้มทุกวันกูรู้ทันที ตาย เที่ยงให้หมดวันนี้
แล้วเตงเตงมันออกสู้นาสู้แล้วมาสู้นา วันนี้เรานั่งน้ำตาเล็ด ปลือละหนุ่ย เบอร์กินเม็ด ไม่รู้ไม่นึ่งอีพึ่งได้ ไม่นึกทีเดียวว่าลอตเตอรี่ออกกลับมาแล้วออกกลับไป น้ำตาไหลทางช่องตานี่ปลือละหนุ่ยเข้ามาทวงคาแช่ กูจึงแวมาด้วยน้ำตาไหลย้อย คิดปลือละหนุ่ยยืมแตงสัก200ก่อนอ่อนแล้ว นี่มึงแลที่เตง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  ออกหายตายนี่ศูนย์หน้าศูนย์ ก็50นะเพราะอันนี้กลับไปกลับมา ปิดตัวเดียวกูเบอร์ มึงไปซื้อ504ได้เลย ไม่ ซื้อ405เนี่ย ไม่515ไม่ ยังปิดตัวเดียวเปลือมึงซื้อไรเหรอ77ออกอ๋อ แล้ว77ออกลำปิดตัวเดียวเปลือแล้วกูซื้อตัวเนี่ยปิดกี่ตัว เฮ้หน่อยคุยบอกให้มึงฟัง คนเรานี่นะไอ้เรื่องการเขาว่าแล้ว ฟังพระอาจารย์ตานซ่อน จะแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ไม่หวาดหน่อยแต่เรื่องโชควาสนาอย่าแข่ง เจอเบอร์มั้งอาจารย์หนุ่ย ไม่รู้ชื่อไรไหมเต้า กินถูกงวด งวดนี้ตุกไม่เต้ามาบอกให้หรอก ว่าในควัน ออกเลยไม่เต้า77ออกหรอก เงียบไปบอกเคยนะ กูกันตื่นกันตึงกันไอ้ตังไม้บาทเดียว ถึงกิดเปลือ ก็จะหันไปหันมาก็อีออกไปลาด ถ้าแม่ยายก็เห็นเลย ไปลาดแล้วลูกนุ้ย ว่าครับ แม่ควักตังเชี่ยกากไว้กันดีโลก กากไว้กว่ากากไว้กว่าก้องแม่ยาย ก็กูก็ครับครับได้ไหมเออ แกให้ใบ500มาดิ แล้วขาไว้เราได้130แต่กูเชื่อในใบ500นั้นพอได้ผึ่งหลอมสักร้อยเลยฮะ ผึ่งหลอมเปลือ77ออกนู่แหละ เนี่ยกูข่าวว่าตู้77ออกแต่กับเมียก็กูไม่บอกดิกูไม่บอกใครนี่ บ่รู้มั้งกันต้องได้ของอาหารนู่นแหละอ้ว นี่แค่รุ่นนี้เลยอย่างนะอัดจีบได้ของอาหารไม่ได้อัดเฉืองแล้วอ๋อ เฉืองแล้ว ถึงกับนี้สนใจนะเรื่องเพื่อนเอาเลยว่ามึงลาวกูละ ฟังตาหลอนี่ ไม่ต้องไปเจอแรงในหลาวเรื่องนี้ ไม่ต้องไปจะพูดตามหน้าวัดร้านกาแฟได้ไม่ต้องพูด ซอยกูพูดไปแล้วอ๋อ ถึงกันนี้แกไม่ได้ก็ให้ตังไปอะหรอก แต่กูก็ไปตึงรอรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อจะเดินทางไปที่ไฟฟ้า แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มาช้าทำไมคนขายเบอร์มาก่อน พอคนใกล้เบอร์มาก็กูก็ว่าลูกเบ้าใกล้เบอร์ไหมวันนี้ มันโอ้นี่แกกูมึนเลยแรงเลยไม่เอาคำเดียวเลย ก็แล้ว ไงแล้วก็ไปอร่อยมันน้องไปเลย แต่ก็ก้อยแม่ยายอะไรก็เบอร์ออกวันใจนี่ ทุกก่อยให้แกสักหมื่นขันแหละตั้ง300,000นู่เต่ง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  มันคิดจ้ะ ก็แล้วก็กูกลับบ้านมาตอนบ่ายกับแม่ยายเรียบร้อยแล้วลูกแก